อ่ะกลับมาแล้วกลับมาแล้วกลับมาแล้ว ลองเปิด launcher ดู จะเรียนต่อสักทีแหมปัญหาเยอะเหลือเกิน ผมจะบอกว่าผม ลืม วันนี้ เออ แป๊บนึงนะกำลังเปิดอยู่ หิวเลยอะ <laughs> ดึกแล้วอ่ะกินอะไรไม่ได้ด้วย หรือว่าสั่งอะไรมากินดิ แต่ขี้เกียจสั่งอ่ะนานแน่เลย นี่กำลัง stream snipe นะครับ ช่องพี่ชายตัวเองนั่นเอง พอดีมาช้าไปนิดนึง story จบแล้วมั้งเนี่ยแม่งเอ้ย ก็มาแล้วมาแล้วโอเค เปิดต่อดีกว่า โอเคมาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ ฉันพูดได้แล้ว <laughs> ลุงผมพูดได้แล้ว
อ๋อเธอพูดได้แล้วสินะ
ผมกับ ใช่แล้ว <laughs> ลุงมันผมมาช้าไปหรือเปล่าเนี่ย
ไม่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 ฉันก็เพิ่งพูดได้ไม่นานนี้เหมือนกัน
get แล้ว get แล้ว
เออเดี๋ยวรอเพื่อนเธอมาครบอ่ะเห็นว่าใกล้จะมากัน
อ่า get แล้ว
จัดหออยู่มั้ง
เดี๋ยวผมไปตามดีกว่า
อือฮึโชคดี
โอเคลุง อากาศเริ่มเปลี่ยนไปคิดถึงวันที่พิงไฟในช่วงเวลาเช้า ฉัน
เออใช่ก๋วยเตี๋ยว
อะไรนี่
โอ้ย
ปลอม
อ้าวลูกค้ามา
เอาคุณเดมี่ไป
นะคุณอี
ฝึกต่อฝึกดีกว่า
ไป
แล้วยูมีข้าวกินหรือเปล่า
ซันมายัง
ซันเหรอไม่รู้สิ
ไม่มี
ซันไปไหนอะ
ตรงไปนะคุณตรงนู้น โอ้ย13คนเลยคุณ
ไม่รู้ว่าก็เขาลุงมาให้ว่ารอทุกคนมาพบก่อนจะฝึกทีเดียว
ไอ้คุณอยากฝึกอะไร
ไม่รู้สิฝึกให้มันรอได้หรือมั้ง จุบ ครบเรียงอะ
ไม่ใช่ว่ามีกันสี่คน
คนนี้ก็อีกคนหนึ่งอะคุณ
เอ๊ะเปล่านะครับผมเปล่านะผมพอดีว่าผมแวะมาเปลี่ยนชุดยืมร้านคุณ
เอาได้ โอ้โห
ลุงก็เปลี่ยนชุดนะครับ
เก็ตแล้วเก็ตแล้ว
เธอ
อืม
สี่คนนี่นะอีกคนหนึ่งฉันตามอีกก็ได้ สี่คน สี่เอวาชื่อเอวา
เอมาแล้วอ๋อ
อีวา
แย่จังผมมีเบื่อซะด้วย
อืม
เดี๋ยวขอเบอร์ อ๋อเอวาอ๋อคนนั้น
ใช่คนนั้นแหละ
อืมโทรศัพท์ฉันเป็นอะไรไม่รู้ฮะโทรหาคนอื่นไม่ได้
นั่นสิ
สัญญาโรงเรียนเรามันตัดนะคุณ
ถามจริง
เน็ตค่ายเขียวมันใช้ไม่ได้ตอนนี้
ค่าเขียวนะ
เปิดโทรศัพท์ไม่ติดด้วยซ้ำอะ
อืม เกิดอะไรขึ้น
ฮัลโหลซันเพื่อน
ฉันยังอยู่ที่เดิม
ฮัลโหล
ตรงที่เราเคยบอกรักกัน
ยันน่าจะ
พอก่อน
ฉันยังอยู่ที่เดิมในตอนนี้อันนี้
มาซ้อมก่อนมาซ้อมก่อน
โอเคโอเคโอเค
อ้าวไม่วางสายเลย มาซ้อมก่อนซ้อมก่อนวางสายเลย
กำลังวิ่งมากำลังวิ่งมา
เก็ตแล้วเก็ตแล้ว
เออเอาเถอะคนไม่ครบยังไงก็ยังสอนได้อยู่ดี
โอ้โอ้นี่มาครบมาเนี่ยคุณเอวา
อ๋อนี่ไงมาแล้ว
โอ้คุณเอวามาแล้ว
อาบน้ำไม่หายเน่าอยู่เนี่ย
อ๋ออ๋อ
เก็ตแล้วล่ะ
ชุดนี้แหละ ชุดนี้แหละไม่อยากเน่าเลย
ชึบ
ค่ะ
อืม
นายลุงฝึกตรงไหนดี
อ๋อไซต์ก่อสร้างเลยพื้นที่กว้าง
โอ้โหจัดไป
ๆอ่า อืม แล้วอีกคนมันไปไหนเลยเนี่ย
สวัสดีนะคะรุ่นพี่
ลูเซียนเหรอ
เฮ้ย
เออเซีย
อ๋อไอ้สันมัน
มีคน
ไอ้สัน
โดนมาใจให้
โอ้โทษโทษโทษคุณ
เจอแล้วเจอแล้ว
อ๋อนี่ไง
โอ้วัด
มาพอดีเลย
ส่งน้องก่อนส่งน้องก่อนส่งน้องก่อน
แบกใครมาด้วยเลยนะ
เฮ้ยไปหากันตอนไหนวะ
กูบอกส่งน้องก่อน
อะไรวะ
ขายัง
อ่าส่งเด็ก
มันไปหาเงินกันตอนไหนเนี่ย
อืม
ไม่รู้หายแล้ว
มันก่อนยังกันอยู่เลย
เขาแบกสาวกันไงเขาแบกสาวแบกสาว
โอเค
เนี่ยเราไม่คิดจะเดินมาจริงๆนะ
นั่นน้องคุณ
ผู้ชายเอาไว้ก่อน
ไปไหนแล้วนะ
เขาไปส่งน้องอะ
นั่นน้องชาย
อ๋อส่งน้อง
น้องชายอย่า
อืมอืม
อืมไม่ต้องห่วงแค่นี้คนแค่สามคนก็จะพอแล้วแหละ พวกเธอใครอยากเป็นอาสาสมัครคนแรก
โอ้โห คนละมีได้ไหม
ไม่ใช่
อืม
เฮ้ยไปเลยคุณอี
เลดี้เฟิร์สไหมเนี่ยอ้าวสันเพื่อนไปเลย
ฉันยังอยู่ที่เดิมอะไร
ใช่แล้วแหละคนนั้นแหละคนแรกเลยแหละ
เรื่องผมไม่เต็มนะเรื่องผมแค่52
มาช้า มาช้า
นะ
วัด
ไม่เป็นไร
แหม
วัด
ไม่มีข้อเรียกร้องใดๆทั้งนั้นเลย
โอ้ลุง
ทำชีคิดหนึ่งหนึ่งแล้วหรือยังไง
ไอ้ซัน
ในคาราบาลให้กู
ซันไม่เปิดเลยมีเปิดเอง
เปิดเองเหรอได้สิ เธอเปิดเป็นคนเลือกที่เริ่มสินะ
ในคาราบาลให้กู
ถ้าอย่างนั้นก็ พวกเธอสองคน
ว่า
ครับ
รุมจัดการเขาซะ
จัดไป
เชี่ย
โอ้ได้เลยเนี่ยคิดดีคิดดีนะ
เนี่ยกันมันเอวมาโลกแล้วน่ะ
ไปกัน
อ๋อใช่ลืมบอกไปฉันอาจจะหาจังหวะเป็นระยะระยะโจมตีเธอหนึ่งครั้งด้วยนะ
โอ้โหย
โอ้ยโอ้ยมึงฉัน
เดือดเลยอีโซยอนอีโซยอนเดี๋ยวคัดให้เดี๋ยวคัดให้เดี๋ยวคัดให้เล่นเลยเล่นเลยเดี๋ยวคัดให้
แหมพลังสามัคคีจริงๆนะ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เดี๋ยวคัดให้เดี๋ยวคัดให้เล่นเลยเล่นเลย
อืม
มันรู้มันจึงซันขี้ก่อน <laughs> No
อืม
คอมโบอะ
อ๋อฝึกนะนะ
ก็กดผิด
อืมเราฝึกแล้วเดี๋ยวค่อยแล้วกันนะ
เออ อย่าให้มีโอกาสได้กินข้าว
โอ้กินก่อนกินก่อน
อย่าหวังเลย
โอ้ยขัดโดนว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเอาทำไมเขานิ่งไปเลยวะ
thank you ลุง โอ้โหเสียจริงลุงกระทืบ
โดนลูกคัดโดนลูกคาด
เสียจริงเลยลุงกระทืบคนอื่น
เพื่อน
เอาว่า
ฉันอยากลอง3-1ได้ไหม
โหเพื่อน3-1เลยอะ
โอ้โห
หรือว่าฉันขอ
ไหวไหมเลือดมันไม่ค่อยมีละ เหนื่อยนึง ลุงมียาไหมอะ ไม่น่ามี
ยาโมเยลอะ
ยาหมดยาว่ะโอ้โหลุงผมสู้คนก็เหนื่อย
ไม่ได้ลุง
หอบมัน
เอาลุงมีน้ำยาน้ำลายรูปหน้าไหม
หนูไม่อยากรู้นะ
แย่
อยู่เนื้องอกจากไหนแย่วะ
ได้ไหมจ๊ะ
บอกได้ไหมนะอยากเบียวแล้วนะ
โอ้โห
อยากเข้าเส้นเข้ากระดูกเนี่ย
เราเลือดไม่มีนะจ๊ะ
อะไรนะครับ
งั้นลมลุงดีกว่า
งั้นเอาชาเขียวไปนะจ๊ะไม่ให้หรอก
ก็เกิน
ลุง
ลุงอยู่มัน
ลุง
โอ้ลุงหลับไปแล้วเนี่ยมาได้วายค่ะที่
เอ้ยลุง
ก็ลุงกันมาแล้ว
ผมต้องการลอง
ฝึกครับลุงเอเซนส่วนใหญ่ก็เป็น เด็กรับ
3-1ที่นี่คือลุมคุณหรือลุมเขา
จริงนะครับ
รวมผมคนเดียว
ดีแล้วล่ะ
เชีย
เอาใครมั่งเลือกคน
แล้ววอนซูแม่งตัวตึง
แย่
เลือกคนเลยเนี่ย
เอาใครก็ได้ตอนนี้ที่พร้อม
ชีด
เชีย
สภาพคนพร้อมมีแค่คนเดียวอะ
คนพร้อมมีคนเดียว
คนเดียว มีแค่คนเดียวเนี่ย
เอาเลยนะ
ตีนะครับเนี่ย
เอา
งั้นเอาพี่ท้าก่อนก็ได้
นายออกเลยฮะ ฉันเขาอยากลอง
พี่เขา
แบบรวม
ขอ3-1อ่ะ
นี่ไงลุงมีเลือดลุงมียาลุงมียา
ไม่จริงเหรอ
ยา
อย่า
ยาอีลุง
เป็นยาได้ยา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยยานี่ลุงคิดเองใช่ไหมเนี่ย
ปลา900รอบปลา900รอบ
ใช่ไม่ค่อยดีนะ ไม่เป็นไรดีกว่าขอโรงพยาบาลแล้วกัน มั้ง
ขอระวังนะจะชักตายอะตอนเนี้ยโดนไปสามรอบเนี่ย
โอ้ย
แล้วน่าจะเอามาพาดเกฟในชาตินึงอ่ะ
อืม
โอ้ลุง
นิดเดียวนิดเดียว
มียาดีไหม
ถ้าจำไม่ผิดเดี๋ยวห้องฉันน่าจะมีอีกอันหนึ่งมั้ง
โอเค
อ่า ได้ไหม3-1สรุป
อ่ะโอเคได้ได้
ได้
ซันบอกพอไหม
เต็มแล้วเต็มแล้วหรือเปล่าเต็มแล้วเต็มแล้ว
แต่ เขาน่าจะมีแผน
ทำไมอ่ะเราติดกันเองเนี่ยเพราะเขาทีละคนก็ดีมั้ย ง่ายสุด
ไม่ไม่คุณรอขัดให้ผมมาถ้าผมพลาดคุณค่อยเข้า
อ่าดีได้ อ่าได้
ส่วนซัน
เข้า คอมาเลย
ซัน
ซันอยู่ไหมเพื่อน
ซัน
ซันบอก
มาสิพูดมาสิ
โร
อ่าโอเค
ก็รอพูดอยู่เนี่ย
อยู่อยู่อยู่ไปพร้อมไหมวะ
เตรียมเตรียมเตรียม
พร้อมขัดนะ
ซันรอนะถ้าแบบอีโซขัดไม่ได้ ซันรอช่วยอีโซไม่ใช่นัวกันนะโอเคไหม
เพื่อนพร้อมทีมนะ
เร็ว
ได้
โอเค
ๆอย่าช้า
ไม่รู้ใจจะร้อน วะ จะมีได้คนเดียวเลยเพื่อน คนเดียวไหว
เอ้ยเอ้ยทำไมมันเป็นไรเอ้ยเอ้ยวันซูเป็นไรเพื่อน
เอ้ยมันแปลกๆเอ้ยเอ้ ยเอ้ยมันแปลกๆมันแปลกๆมันแปลกๆแปลก
เอ้ยเดี๋ยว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 ทำไมวันซูเป็นไรเนี่ย
เออ
ๆเอ้ยแปลกๆเพื่อน
เอ้ยวันซูเป็นไรเนี่ย เชี่ย
มันนะวันซูปแห้งลอยแต่
เชี่ย
เออ
เฉียดบอ
ยอดมนุษย์
โชว์ตึงโชว์ตึง
วิชาอะไรเนี่ย ไม่เอาจริงแล้ว
ไม่รู้แต่มีรีเจนซะด้วย
เชี่ย
ใช่เหรอ
สูตรลับ
<laughs> ไหนรีเจน
ผมไม่เห็นนะ ไม่รู้
สูตร
เรา
ไม่
ลับสูตรลับสูตรลับ
ชนะเขาแล้วนี่เป็นไงชนะแล้ว
หลุดแล้ว
สูตรลับ
แย่ นี่ไงเพื่อนแบบถ้าเราใกล้แพ้แล้วก็งี้ อ่ะกลับมาละ
เฮ้ย
อืม
I am sorry
เคโบ
อืม
สูตรลับสูตรลับ
ขอฮิวขอฮิวหน่อยได้ป่ะ
สุดแล้ว
ขอฮิวหน่อยได้ป่ะลุง
เออ เสียงแตกๆนะน่าจะเป็นเพราะนี่แหละเป็นเพราะมอดได้เลย
สูตรลับแดนวอนซู
Thank you ไป
มันก็คอมผมไม่แหละ
เขากินอาหารซะด้วย
อ่ะ อาหารแบบเพิ่มความเร็ว
เขาเป็นเทควันโดอะเช็คแล้ว
คนนึงก็ไหวนะ
เอ้ย
เออ
คนเดียวก็ไหวนะเพราะว่าเขา
1-3-1
โอ้เขาแก้ทางในโคโดเขาเล่นในโคโดกับผมบ่อยจนเขารู้แล้วว่า
แย่
ผมไม่ไหวอะนอนในกู
เนี่ย 3-1 ไม่ต้องสาม
จริงๆนี่ควรลุมลิมิต 3-1มากกว่าพุ่งตรง <laughs> เฮ้ย ชิตโบ
พี่จ๋าคิดผิด
ไม่ท่าเดียวกันเลยเทควันโดเหมือนกันเลย เฮ้ย โอ้ยโดนโดน <laughs> สอนเขาเรียกสามัคคี มันกระจายได้เนี่ยโอ้
อ๋อ
เอ้า แข็งแล้ว วันนี้ค้างไม่บ่อย ผมนับ3 ลง 1หลุดชัวร์ลันเชอร์กู ไม่ได้มาครับไปจริงด้วยแม่งเอ้ย ประเด็นนี้น่าจะเป็นเพราะแรมเต็มไม่ก็อะไรเงี้ยแหละ แป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียวพี่มันสิ เฮ้ยต้องรีคอมอีกแล้วเออขี้เกียจเปิด ใหม่แล้วอะขี้เกียจเปิดไลฟ์ใหม่แล้วอะ ตายละ อย่าทำแบบนี้ไม่ว่ากับใครรู้ไหม ไม่ได้อีกแล้วเออ แม่งเอ้ย ขอโทษทุกคนผมต้องรีคอมอีกรอบ